สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปของชาววันอังคารนะคะ ค่ะชาววันอังคารในสัปดาห์นี้นะคะ จับได้ไพ่5ดาบค่ะ ค่ะแสดงว่าในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ชาววันอังคารนะคะ ค่อนข้างที่จะดื้อรั้นนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยสนใจนะคะว่าใครจะคิดยังไงกับคุณนะคะทำอะไรไม่ค่อยแคร์ใครนะคะ ไม่สนใจว่าใครจะคิดยังไงนะคะ ฉันอยากจะทำของฉันแบบนี้อะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะ เรื่องการงานของชาววันอังคารนะคะ ให้ระวังมีปัญหาทะเลาะหรือขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานในเรื่องผลประโยชน์นะคะ อันนี้ให้ระวังดีๆเลยนะคะ ค่ะ เรื่องการงานของชาววันอังคารในสัปดาห์นี้นะคะ ค่อนข้างขาดมือนะคะ เนื่องจากการใช้จ่ายที่แบบว่าฟุ่มเฟือยสักนิดหนึ่งของชาววันอังคารนะคะ ค่ะ เรื่องความรักนะคะของชาววันอังคารนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็จะมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างนะคะ เล็กๆน้อยๆไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะคะ ค่ะสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ก็มีคนเนี่ยเข้ามาให้คุณคุยหลายคนเลย แล้วก็เป็นคุณซะเองนะคะที่ คุยแบบว่า เขาเรียกอะไรระวังนะคะ สับรางให้ทันนะแบบคุยหลายคนนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะเรื่องสุขภาพของชาววันอังคารนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ให้ระวังปวดหัวไมเกรนนะคะ เนื่องจากความเครียดนะคะ ในสัปดาห์นี้ชาววันอังคารก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ใครนะคะที่สนใจตรวจดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่นะคะ ให้ inbox มาค่ะ หรือไม่ก็คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ